อ่าโน่ชเป็นนอคาขนมเงื้อละมูตกปล่อยๆนะคะนี่นี่ก็ปะแป้งไว้นะคะโดยเฉพาะเดสวัสดีค่ะวันนี้นะคะลุงก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะหลายคนถามว่าอ่าช่วงนี้ลุงปลูกอะไรไว้บ้างนะคะก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าปลูกอะไรไว้บ้างเนาะจริงๆลุงก็ไม่ได้ปลูกอะไรค่ะทุกคนคือปีนี้คือปีที่แบบว่าไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะคะจะให้ดู ที่เพื่อนบ้านเขาปลูกก่อนนะคะว่าเพื่อนบ้านเขาปลูกแล้ววันนี้ มาทำอันนี้ด้วยนะคะมาถอนหญ้าเนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ประมาณนี้เลยอยู่กันประมาณนี้เลยนะคะ นี่อันนี้คือปลูกอันนี้นะคะ
ไม่ขอเนี่ยเราถั่วแล้ว
เอ่อปลูกถั่วดินแล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็มีฟักทองนะคะแล้วก็มีถั่วฝักยาวเนาะ นี่ก็คือตอนนี้ก็คือโตประมาณนี้แล้วนะคะเพราะว่า อ่าโน่ชเป็นนอคาขนมเงื้อละมู
น่าล่ะ
เออ
เอออันนั้นค่ะมีเนื้อแต่เย่ๆมีเนื้อแต่หมู
อ๋อก็คือปลูกช้ากว่าเพื่อนๆนะคะก็คือโตประมาณนี้แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือถอนหญ้าเพราะว่าหญ้าเต็มแบบว่าเต็มมากเลยนะคะขึ้นเร็วมากบรรยากาศวันนี้ก็คือ ดีนะคะวันนี้ฝนอ่อย ฝนตกปล่อยๆนะคะนี่ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือ เสาหลักที่กั้งไว้นะคะก็คือ เป็นรั้วเนาะรั้วก็ทำไว้ประมาณนี้อันนี้คือดึงลวดเอ่อลวดหนามใช่ไหมอะแล้วก็ใส่ด้วยอันนี้นะคะเป็นตะข่ายเป็นยางเนาะอันนี้ป้องกันงูได้ดีมากเลยนะทุกคนเนี่ย ขาดหมดแล้วอะ อันนี้ป้องกันงูได้ดีมากเพราะว่ามัน เวลางูเข้ามาใช่ไหมมันติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันเข้ามาไม่ได้เนาะก็คือ ดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยว จะให้ดูที่ลุงปลูกไว้นะคะวิดอกอัญชันสวยมากเลยวันนี้ ดูดี ดอกอัญชันสวยมากเลย นี่ก็ปะแป้งไว้นะคะ ก็คือเมื่อกี้ถ่ายคลิป นะคะถ่ายคลิปแล้วก็ ทุกคน บอกว่าอย่าให้ลุงแบบชอบลุงที่แบบว่าปะแป้งอะไรประมาณนี้มาเหมือนกับว่าแบบ บ้างๆใช่ไหมเสาบ้างๆแล้วก็เหมือนแบบดูแบบธรรมชาติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมภูเขานะคะตรงนี้สวยมากเลยเพราะว่าลุงชอบภูเขาตรงนู้นนะคะเพราะว่าเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมอกขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวให้ดูถ่ายให้ดูตั้งแต่ลงไปบันไดเลยนะคะผักบุ้งแม่น้ำนะคะแล้วก็ ตัดแล้วก็มาปลูกไว้อย่างนี้เนาะให้มีน้ำแบบขังตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มี ย่อออกมานะคะนี่เห็นไหม สวยมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์นะคะ ลูกแรกเนี่ยรอบแรกเนี่ยก็คือกินหมดแล้วนะคะอันนี้คือออกมารอบที่สอง ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของบนดอยเลยเนาะ นี่ลุงก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะ ถั่วดินเนาะ ตอนนี้ก็คือออกดอกแล้วนะ นี่ ออกดอกไวมากเลยอะ่ะ ก็คือไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าปีนี้ ลุงปรับที่หน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอาดินจากหน้าบ้านเนี่ยมาถม มาถมไว้ที่นี่นะคะ ก็เลย ดินมันไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยปลูกอะไรไปก็ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดฟักทองนะคะ แล้วก็จะมีเผือก เผือกอันนี้คือจะเป็นเผือกม่วง ก็ประมาณนี้ค่ะ ทางนี้ก็คืออันนี้จะเป็นหัวไชเท้านะคะ อันนี้เก็บไปแล้วแล้วก็จะมีแต่ยอดออกมาอีกเนาะ สวยมากเลยอะดอกอะ ดอกสวยมากเลยสีสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวให้ดูระหว่าง ปลูกบนดินนะคะ ก็คือจะสมบูรณ์ประมาณนี้ ปลูกบนทรายก็คือจะสมบูรณ์ประมาณนี้ ลุงคิดว่าปลูกบนทรายดีกว่านะคะ นี่ สมบูรณ์มากเลยอะ่ะ อันนี้คือทรายนะ ปลูกบนดินก็คือประมาณนี้ ก็อย่างที่ลุงว่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าดินมาถมนะคะ ดินใหม่เนาะ มันก็จะมีหัวแซะนะคะ หัวแซะนี่ก็คือปลูกใหม่นะคะ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ นี่เนาะ ตำน้ำพริกอร่อยมากเลย อันนี้ก็คือกินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นพริกตรงนี้ก็คือปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ตายเลยตอนนี้ ก็ออกลูกคือเยอะมากเลยนะคะ เอาไปเก็บตำน้ำพริกคือได้หนึ่งมื้อเลยนะ นี่ เดี๋ยวดกเท่านั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้คือผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ งามงามก็ประมาณนี้นะคะ ที่ลุงปลูกไว้เนาะก็คือไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ